เตรียมใจเพื่อเป็นคนแก่ที่ลูกอยากอยู่ใกล้ ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากแก่แล้วอยู่คนเดียว และไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากยอมรับว่าวันหนึ่งลูกอาจไม่ได้อยากอยู่ใกล้เราเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะเขาไม่รัก แต่เพราะการอยู่ใกล้บางครั้งมันอึดอัดเกินไป ความจริงที่พูดยากมากคือ ลูกไม่ได้หนีความแก่ แต่ลูกหนีความหนัก หนักอารมณ์ หนักคำพูด หนักความคาดหวัง หนักความรู้สึกผิด และสิ่งเหล่านี้มักไม่ได้เกิดจากความตั้งใจร้าย แต่มาจากใจของพ่อแม่ที่ยังไม่ทันปรับตัว หลายคนคิดว่า ถ้าเรารักลูกมากพอ ลูกต้องอยู่ใกล้เรา แต่ในความจริง ความรักที่ไม่รู้จักวาง อาจกลายเป็นแรงผลักโดยที่เราไม่รู้ตัว การเป็นคนแก่ที่ลูกอยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องสุขภาพ ไม่ใช่เรื่องว่าลูกดีหรือไม่ดี แต่มันคือเรื่องบรรยากาศทางใจ ลองถามตัวเองเบาๆ เวลาเราอยู่ใกล้ลูกเราเป็นแบบไหน เป็นคนที่บ่นทุกครั้งที่เจอหน้า เป็นคนที่ตัดสินชีวิตเขา เป็นคนที่พูดแต่เรื่องอดีต หรือเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่ดีพอ ลูกหลายคนไม่ได้กลัวการดูแลพ่อแม่ แต่กลัวความรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วตัวเองหายไป ต้องระวังคำพูด ต้องอดทน ต้องยอม ต้องรู้สึกผิดตลอดเวลา และความรู้สึกแบบนี้ทำให้การกลับบ้านไม่ใช่ที่พักใจอีกต่อไป การเตรียมใจเป็นคนแก่ไม่ใช่การเตรียมร่างกายอย่างเดียว แต่คือการเตรียมพื้นที่ใจ พื้นที่ที่ลูกจะไม่ถูกตัดสิน ไม่ถูกเปรียบเทียบ ไม่ถูกย้อนอดีต ไม่ถูกบอกว่าสมัยฉัน คนแก่ที่ลูกอยากอยู่ใกล้ ไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง ไม่จำเป็นต้องทันสมัย ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกเรื่อง แต่ต้องเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้ว ไม่ต้องเกรง สิ่งหนึ่งที่ลูกอยากได้มากแต่ไม่กล้าขอจากพ่อแม่คือ การยอมรับโดยไม่ต้องอธิบายชีวิตตัวเอง หลายคนแก่เผลอใช้ความเป็นพ่อแม่ เป็นอำนาจทางใจคำว่าทำไมไม่คิดถึงพ่อแม่บ้าง เลี้ยงมาแค่นี้เองเหรอ ถ้าไม่มีฉัน เธอจะเป็นยังไงคำพวกนี้ไม่ได้ทำให้ลูกอยู่ใกล้ แต่มันทำให้ลูกอยู่ด้วยความอึดอัด การเตรียมใจที่สำคัญที่สุดคือ การยอมรับว่าลูกโตแล้ว และเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเราอีกต่อไป เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีโลกของเขา ความผิดพลาดของเขา และเส้นทางของเขา คนแก่ที่ลูกอยากอยู่ใกล้ คือคนที่ไม่ใช้ความเสียสละในอดีต มาเป็นเงื่อนไขในปัจจุบัน ไม่ทวง ไม่บังคับ ไม่ทำให้ลูกต้องชดใช้ ด้วยเวลาหรือความรู้สึกผิด ยิ่งเราเรียกร้อง ยิ่งไกล ยิ่งคาดหวัง ยิ่งเจ็บ แต่ยิ่งเราเบา ยิ่งเปิด ยิ่งปล่อยให้เขาเป็นตัวเอง ความใกล้จะกลับมาเอง โดยไม่ต้องขอ ความใกล้ชิดที่ยั่งยืน ไม่เกิดจากหน้าที่ แต่มาจากความสบายใจ การเป็นคนแก่ที่ลูกอยากอยู่ใกล้ ไม่ได้แปลว่าเราต้องเก็บทุกความรู้สึก แต่คือการเลือกพูดในสิ่งที่จำเป็น และเงียบในสิ่งที่ทำร้ายความสัมพันธ์ บางคำพูดแล้วสบายใจเรา แต่ทำร้ายใจลูก บางความคาดหวังดูเหมือนเล็ก แต่หนักสำหรับคนที่ต้องแบกมัน การเตรียมใจคือการค่อยๆ ถอดบทบาทจากเจ้าของชีวิตลูก มาเป็นพื้นที่ปลอดภัยของลูก ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ และไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันต้องยอมรับความจริงว่าเราไม่ได้สำคัญในแบบเดิมแล้ว แต่ถ้าเรายอมรับได้ เราจะได้สิ่งใหม่กลับมา คือความใกล้ที่ไม่ฝืน และความรักที่ไม่ต้องแลก แก่แล้วการที่ลูกยังอยากนั่งอยู่ข้างๆ อยากเล่าเรื่องให้ฟัง อยากแวะมาโดยไม่รู้สึกผิด นั่นไม่ใช่โชค แต่มันคือผลของใจที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้า เตรียมใจไม่ใช่เพื่อให้ลูกอยู่กับเรา แต่เพื่อให้เขาอยากอยู่กับเราเอง